พ่อเผากับไข่แสงก็ปากแข็งพอๆกับพี่ชายเธอนั่นแหละ ทำผิดอะไรไว้ใครเขาจะออกมายอมรับง่ายๆล่ะ
นี่นาย
นี่ฉันเสียดายนะ ที่งานแต่งพี่ชายเธอยังไม่ยกเลิกเนี่ย
ปากเสีย
ที่เธอจะตบฉันเหรอ ฉันบอกไว้เลยนะ มือเธอเนี่ยไม่ได้แตะหน้าฉันง่ายๆแน่
มือบ่ได้ จังสันกับขาแล้วกัน
ไง มือก็ไม่ได้ ขาก็ยังไม่โดน แล้วดูสภาพตัวเองตอนนี้สิจะใช้อะไรได้ หรือจะใช้ปากแทนไหม
ให้ไตเฮ็ดหยังอยู่น่ะนายอย่ามาเอิ้นสิมาบ้านแล้ว
บ้า มันทะลึ่ง
เป็นหยังบ่ล่ะ
บ่เป็นหยังจ้า
บ่เป็นหยังก็ดีแล้ว
ขอบคุณหลายๆจ้า
เสียดายนะเนี่ยที่มันหนีไปได้ซะก่อน ไม่อย่างนั้นนะจับตัวมันส่งตำรวจแล้วก็เค้นเอาความจริงมาให้ได้เลยว่าใครกันนะ ที่มันส่งคนมาใส่ความหนูโอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกนะ แต่ดีนะเนี่ยที่หนูนะมีสติ ไหลซะมันจนมุมเลย เก่งมากเลยลูก
ถ้าเป็นเมื่อก่อนหนูก็ไม่ได้มีสติขนาดนี้หรอกค่ะ ทำอะไรพลาดมาเยอะเหมือนกัน
แต่เรื่องความรุนแรงไม่เคยเปลี่ยน
เอานะ เรื่องมันจบไปแล้ว เฮ้ยย่าขอไปพักผ่อนก่อน ตื่นแต่เช้ามืดรับแขกจนเหนื่อยเลย ขอไปงีบก่อนนะไม่กวนเราสองคนแล้ว โอ้ย เฮ้ย
แค่นี้ก็รู้ละ ว่าฝีมือใคร ใครอยากให้งานแต่งล่ม ก็ฝีมือคนนั้นแหละ
คุณไม่มีหลักฐาน คุณจะไปกล่าวหาใครแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ
ทำไม คุณกลัวเข้าตัวแม่คุณเหรอ
ถึงแม่ผม จะไม่อยากให้ผมแต่งงานกับคุณ แต่แม่ผมก็ไม่มีทางทำแบบนั้นแน่
แล้วคุณรู้ได้ยังไง ว่าฉันมีแผลเป็นที่ต้นขาด้านขวา อย่าบอกนะว่า คุณแอบดูฉันไม่ถึงไหนตอนไหนแล้วอะ นี่ฉันเพิ่งรู้เนี่ยว่าคุณเป็นพวกโรคจิต
ขวัญข้าวกระซิบบอกผม
ตอนเด็กๆฉันเคยพลัดตกจากที่สูง แล้วก็มีแผลเป็นจากอุบัติเหตุครั้งนั้น ถ้าเป็นผัวเมียกันจริงนายก็ต้องรู้สิว่ามันอยู่ที่ไหน ว่าไงอะ แล้วไป
แต่คุณก็อย่าชะล่าใจไป ถึงวันนี้ผ่านไปได้เพราะทุกคนเห็นว่าเราแต่งงานกันแล้วแต่หลังจากนี้ คุณห้ามทำให้ใครสงสัยในตัวเราสองคนเด็ดขาด เพราะของจริง มันเพิ่งเริ่มต้น
อย่าให้ไผ่สงสัย สงสัยอีหยัง เพราะว่าสองคนนั้น มีอีหยังปิดบังเอาไว้